ในวันนี้เดี๋ยวเรามา DIY ปากกาจับชิ้นงานที่ทำจากเศษเหล็กทำง่ายๆใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยครับโดยเริ่มแรกผมก็จะใช้เป็นเศษเหล็กกล่องขนาดสามนิ้วคูณด้วยสองนิ้วแล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรหนึ่งชิ้นครับ หลังจากที่ได้เหล็กกล่องแบบนี้มาแล้วนะครับวัสดุในชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วตัดความยาวอยู่ที่สามนิ้วอีกหนึ่งชิ้นครับ และผมก็จะนำเจ้าเหล็กฉากตัวนี้มาเชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของเหล็กกล่องสามนิ้วแบบนี้ครับ และหลังจากที่เราทำในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับวัสดุในชิ้นต่อไปผมก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นขนาดหน้ากว้างหนึ่งนิ้วตัดความยาวที่สามนิ้วอีกสองชิ้นครับ โดยชิ้นแรกก็จะแยกเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการตัดอีกชิ้นหนึ่งโดยชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะขีดเส้นโดยวัดจากด้านข้างเข้ามาข้างละหนึ่งเซนติเมตรครับแล้วก็ตัดบากให้เป็นร่องเพื่อที่เราจะได้ดัดตามรูปทรงที่เราต้องการครับ หลังจากที่เราดัดได้มาเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะครับเหล็กแผ่นทั้งสองชิ้นนี้จะประกบกันอยู่แบบนี้ครับโดยในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำเจ้าเหล็กแผ่นตัวนี้มาเจาะรูตรงกึ่งกลางครับโดยที่ผมจะเจาะรูเป็นรูขนาดสิบสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็นน็อตเกลียวตลอดขนาดสิบสองมิลลิเมตรตัดความยาวอยู่ที่สิบเจ็ดเซนติเมตรอีกหนึ่งชิ้นครับพอได้น็อตตัวนี้มาแล้วเราก็จะใส่น็อตตัวเมียเอาไว้หนึ่งตัวครับแล้วก็นำเหล็กแผ่นที่เราเจาะรูแล้วใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ล็อกด้วยน็อตตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ โดยที่ผมก็จะทำการเชื่อมติดน็อตตัวเมียติดเอาไว้กับน็อตตัวผู้รวมถึงน็อตตัวเมียด้านล่างด้วยนะครับให้เหล็กแผ่นตรงนี้ยังขยับได้และเราก็จะนำเหล็กแผ่นอีกชิ้นหนึ่งมาประกบแล้วก็เชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กแผ่นที่เราได้ดัดโค้งเอาไว้แบบนี้เลยครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะต้องสามารถหมุนได้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะใส่น็อตตัวเมียเอาไว้ด้านล่างอีกหนึ่งตัวแล้วก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นขนาดหน้ากว้างหนึ่งนิ้วมาลองเอาไว้ด้านล่างแบบนี้ครับ โดยที่ผมก็จะเชื่อมน็อตตัวเมียติดเอาไว้กับเหล็กแผ่นแล้วก็เชื่อมเหล็กแผ่นติดกับเหล็กกล่องของเราอีกทีนึงครับ และผมก็จะใช้เป็นเศษเหล็กแผ่นมาเชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของน็อตตัวผู้นะครับเพื่อใช้เป็นมือจับเวลาที่เราหมุนล็อกนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะหาเป็นเศษเหล็กชิ้นเล็กๆครับอย่างเช่นพวกมุมที่เราตัดออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับผมจะใช้ด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นนะครับแล้วก็นำมาเชื่อมติดเอาไว้ด้านหลังของเหล็กฉากเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับปากกาจับชิ้นงานของเราครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปากกาจับชิ้นงานที่เราทำขึ้นเองจากเศษเหล็กเหลือๆครับส่วนวิธีในการใช้งานก็จะเหมือนปากกาจับชิ้นงานทั่วๆไปเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะแข็งแรงไม่เท่ากับที่เราใช้เหล็กหนาๆทำหรือว่าซื้อตัวแพงๆครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการจับเพื่อเจาะรูหรือว่าเป็นการตัดเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยครับ